สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำตัวรางน้ำนะครับ รางน้ำแล้วก็ทำเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กตะแกรง grating นะครับ แล้วก็ถอดปริมาณน้ำหนักเหล็กนะครับ ต่อชิ้นนะครับอ่ะเรามาเริ่มเลยนะครับ ผมจะให้ตัวรางน้ำนะครับ มีความกว้างนะครับ ความกว้างสัก60แล้วกันเนาะ600ผมเขียนเป็นมิลนะฮะ600มิลเนาะ หน่วยเป็นมิลอยู่ไหมเราไปดูที่ model info ไปเช็คหน่วยมิลนี้นะครับเราคุยกันบ่อยๆนะครับ จะได้จำได้นะครับ ตรงไหนเช็คตรงไหนในหน่วยเป็นมิล decimal ตัวนี้นะครับโอเคทบทวนกัน ความยาว 1 ท่อนนะครับ ท่อนละ 1 เมตรนะครับ 1M นะครับ enter เข้าไปนะครับ นี่เราก็ทำการยืดนี่เราก็ดึงลงมาขนาดเท่าไหร่เอ่ย ขนาดลึกลงไปสัก600แล้วกันเนาะตามท้องตลาด ความหนาเท่าไหร่ความหนาประมาณสัก7เซน5หรือ10เซน100แล้วกันความหนา100 100ผมก็ขึ้นไปนะครับ เราจะทำหน้าตัดให้เขานะครับ ลงมานี้100นี่มา50นะครับ เป็นบ่านะครับ บ่าเพื่อวางตัว เหล็กนะครับ เป็นเหล็ก6เซนแล้วกันเราลงมา6เซนนะ6 6 6 6 60นะ60นะครับผมก็ย้ายตัวนี้ไปเลยกรุ๊ปตัวนี้ไปนะฮะ โอเคผมได้หน้าตัดมาแล้วตัวนี้นะครับ ผมก็ทำการใช้ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่เลยใช้ตัว extension to extension to เข้าไปดึงเข้าไป1เมตรนะครับ enter เข้าไปนะครับ นี่ครับได้มาแล้วนะครับ เป็น profile builder นะครับ เป็น profile builder ตัว profile builder ความยาวอะไรต่างๆเนาะเราก็เป็นชิ้น make component ให้เขาไหม make component เพราะเป็นชิ้นที่เป็นสำเร็จรูปนะครับ เป็น make component แล้วก็เขียนให้เขาว่าเป็น gutter นะครับ G U T T E R double นะครับหนึ่งตัว ต่อไปเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กความหนาที่เท่าไหร่เอ่ยความหนาอาจจะ 50 เซนนะฮะ50 เซนแล้วก็ดึงออกมาให้เขาความหนาของเขา ดึงเท่าไหร่6ความหนาของเหล็กที่จะมาทำตัวรางน้ำที่มีรถวิ่ง เราเอาจาก6มิลก็จะหนาเกินไปเนาะ6มิลเอาเป็น 3.2 แล้วกัน3.2 นะ เดี๋ยวใครจะไปเพิ่มอะไรยังไงก็ลองดูนะฮะ4มิลนะไหมก็แล้วแต่นะฮะนี่ผมเอา3.2 ก่อน3.2 4มิลเนาะผมก็ใช้วิธีการดึงเลยนะครับ ดึงเดี๋ยวปุ๊บ ดึงเลยฟึด แล้วก็วางนะครับผม วางเลยนะครับ ผมก็จะยกตัวนี้ออกมานะครับ ชึบ ตัวนี้ก็ ลบไปไม่สนใจแล้วนะครับโอเคตัวนี้ผมก็ มาเลยมาวางปุ๊บนี่ copy วางนะครับเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กเราก็ทำการไปใน layout ก่อนนะครับนี่ก็ไปที่ layout ก่อนถ้าเป็นตัว 2020 เขาเขียนว่าเป็นแท็กนะครับแล้วก็ไป steel flat bar นะครับ flat bar flat bar เขียนก่อน flat เขียนอะไรก็ได้นะครับเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ flat bar 3.2 มิลเนาะ 3.2 มิลโอเคนะครับแล้วก็ไปที่ info แล้วก็ไล่เขาไปอยู่ใน flat bar นะฮะ ตัวนี้ก็เป็น gutter แล้วก็เพิ่มเข้าไปนะครับ GUTTER gutter นะครับตัวไหนเขียนผิดก็ทักมาได้นะครับไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะฮะโอเคนี่ก็เป็นตัว flat bar นะครับ flat bar เสร็จเราก็มาเช็คดูว่ามีช่องประมาณ6เซน6เซนมันเท่าไหร่ นี่เหลือ60เนาะแล้วก็แบ่งเลย เราจะ ให้มันห่างประมาณสัก3มิล4มิลเพื่ออะไรวะเพื่อทำงานเราจะได้ นะครับ ให้มันห่างไว้นะครับเพราะว่าเวลาวางเนี่ยเวลาวางปุ๊บจะได้พอดีนะฮะ อันนี้เราก็ จะใช้ตัวนี้ก็ได้ครับใช้ตัว หน้าตาตัวนี้ก็ได้นะครับให้หน้าตาตัวนี้ในการดูดก็ได้ดูดปั๊บหน้าตาก็จะมาแล้วก็เขียนว่าเอาเป็น bottom right bottom right นะครับ bottom right เพื่ออะไรวะเวลาเราเขียนได้ง่ายขึ้นนี่ครับแล้วก็มาจับ ตัวนี้ตัว build นะครับ build เสร็จแล้วก็ดึง จับนี่นะฮะ ครับดึงมาเลย นะครับนี่ได้แล้ว ต่อไปนะครับเราก็มาแบ่งโดยการใช้ตัว divide นะครับ divide แล้วก็มาแบ่งโดยว่าจะใช้กี่ตัวนะครับ แล้วก็ทำการ divide นะครับ divide ปุ๊บ ตัวนี้60 60 60 55ใช้62ด้วยกันนะเพราะช่องหนึ่งก็6เซน6เซนก็พอดีอาจจะ55 5เซน5 55ก็จะถี่หน่อยนะครับ50 55โอเคนะครับใช้9ตัวนะครับ9ตัวแล้วก็มาวาง จับเลยนะครับ ปึ๊บ เนี่ย end point 50เนาะ โอเค 50แล้ว กี่ตัวคูณ 6 คูณ 8 คูณ 9 จนกว่าจะพอใจนะครับ อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็ เราก็ไปเหมือนกัน 52 ใช่ไหมเราก็ไปหมดเลย เรามีกี่ช่องนะดูสิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี 10 ช่องใช่ไหมฮะ มี 10 ช่อง เอ๊ะทำไมตัวนี้ไม่ได้นะเราเอาใหม่ถอยใหม่ตัวนี้เมื่อกี้ เห็นไหม ทีตัวทีที่แบ่งดิ อยู่นี่นะ52เนาะ52เราเขียนก็ได้นะครับ เขียนเป็นตัว top middle top middle แล้วก็ เห็นไหมครับ แล้วก็เขียนจากนี้มาเลยนะครับ คูณ5คูณ8เห็นไหมฮะคูณ8ยังไม่ได้อีกมันหลอกเราแน่ๆเลย ไปดูที่มันผิดพลาดจากอะไรเราก็ไปดูนะครับ อย่าคิดว่าเจ๋งนะครับแล้วก็ทำการนี่เลยแล้วก็หลังเลยหลังเลยนะฮะ จากนี่เลยนะฮะ center ถึง center นะฮะ center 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 ถึง center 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 แล้วก็แบ่งนะครับ กด divide นะครับ divide คือการแบ่งนะครับ นะครับ กด divide divide ปั๊บ54นะครับ54มี9ช่องนะครับ54มี9ช่อง แล้วก็ดึง แล้วก็ลองดูสิ คูณ8พอดีเป๊ะเลยนะครับพอดีเป๊ะเลยนะการแบ่งนะครับ นี่เราก็ใช้คำสั่งฝึกใช้คำสั่งนะครับ ฝึกใช้คำสั่ง คลิกได้เลยนะครับปุ๊บ แล้วก็ตัวนี้มา เหมือนกันเหมือนกันขนาดเท่าไหร่เนี่ย center ถึง center เท่าไหร่เมื่อกี้นะฮะ54แล้วก็54คูณ9คูณ8คูณ9คูณ9นะครับผม center เดี๋ยวเราเมื่อกี้เรามีการกดนะฮะนี่เราก็จะโชว์ไปนู่น ปุ๊บ แล้วก็ นี่เราได้ตะแกรงนะครับ แบบรถวิ่งผ่านนะครับแบบ heavy heavy เลยนะครับ heavy เลยเนาะ heavy เลย ใครก็มีทักษะที่มันเล็กที่มันสามารถที่จะเป็น คิดอย่าง ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ เราก็สามารถลดได้นะครับ ลดได้โดยการใช้เหล็กตัวเหล็ก 9 มิล100นะครับ หรือยังไงก็แล้วแต่ว่าเราจะได้สเปคมาแบบไหนนะครับ นี่ผมได้สเปคมาแบบนี้ ผมก็ทำการคลิกแล้วก็ make component ไว้นะครับ getting gt ปั๊บนะได้แล้ว แล้วก็ทำการ 1 ชิ้นเราก็มาคำนวณกันนะครับ สมมุติว่ามีประมาณกี่เมตรอ่ะ6เมตร อันนี้ก่อนนะครับ6เมตรก็คือ6ท่อนนะฮะ6ท่อน6ท่อน คูณ5 1 2 3 4 5 6มี6ท่อนนะ6ท่อน ตัวนี้มีกี่ท่อนดูจากนี้ได้เลยนะครับ มี6ชิ้น6 in model solid นะครับ ตัวนี้เราก็ทำการยกเข้าไป แล้วก็ยกไปในแนวนี้นะครับ500นะครับ เราอาจจะ ปึ๊บแล้วก็ยกออกนะครับปึ๊บแล้วก็ดูที่แบ่งเราครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งปึ๊บ เป็น5มิลเนาะแล้วก็ หน่วย1เมตรใช่ไหมเมื่อกี้หน่วย10ร้อยพันปั๊บได้แล้วคูณ5ได้แล้วนะครับโอเคนี่เดี๋ยวเราจะมา เช็ค ว่าน้ำหนักเท่าไหร่เนาะเราก็ไปทำการเช็คปริมาณเหล็กดูครับ จะมากดที่เครื่องหมายนะครับ เครื่องหมาย quantifier ตัวนี้นะครับ quantifier ปุ๊บแล้วก็มาที่ layer นะครับ layer ตัวนี้แล้วก็ทำการกดไปที่ gutter ก่อนนะครับ gutter น้ำหนักเช็คน้ำหนัก gutter หน่อยว่าตัวนี้เท่าไหร่นะครับปริมาตรเท่าไหร่ แล้วคอนกรีตมีน้ำหนักมวลน้ำหนักประมาณ 2,400 กิโลกรัม 1 2 3 4 100 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร กิโลกรัมต่อ 3 M3 แล้วกดหน่วยเราจะให้เขาเป็นอะไรเป็นกิโลกรัมหน่วยเป็นกิโลกรัมนะสมมติเราซื้อสำเร็จรูปมานะฮะหน่วยเป็นกิโลกรัมเราก็จะได้รู้ละตัวหนึ่งเนี่ยน้ำหนักประมาณ360กว่ากิโลกรัมนะตัวนี้แล้วเอ้ตัวนี้ใช้รถอะไรยกดีคนยกไหวไหมเราก็สามารถคำนวณได้เลยนะครับนะตัวต่อไปเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กก็คือตัวนี้ตัว flat bar นะฮะ flat bar 32 มิลเนี่ยน้ำหนักเหล็กนะครับที่เราใช้คิดเหล็กคิดอะไรทั่วๆไปแล้วผมใช้7850นะครับ7850 7,850 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับกิโลกรัมต่อคิวนะครับผมก็ใช้กดโอเคนะครับกดโอเคเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็เป็นนี่นะครับเป็นยังไงกิโลกรัมหน่วยเป็นกิโลกรัมหน่วยเป็นกิโลกรัมก็กดโอเค1ชิ้นมีกี่กิโลครับ นี่ครับ1ชิ้นมี14กิโลนะครับเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากนะครับ14กิโล4กิโลเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะคลิกครอบได้เลยนะครับคลิกครอบแล้วเช็คดูที่ว่าตัวไหนที่ยังไม่ได้คิดตังค์บ้างกดตัวนี้นะครับกด cost inspect คือการตรวจสอบคลิก again นะครับนี่ครับมีไหมไม่มีแล้วนะครับไม่มีตัวนี้มีบอกไหมคลิกกับ single group ดูสิดูนี่ไม่มีแล้วครับ โอเคนะครับ ไม่มีนะครับ เมื่อตรวจสอบแล้วไม่มี ไม่มีเราสามารถคลิกครอบนะครับ คลิกครอบแล้วก็กดตัว Cost Detail Report นะครับ สามารถที่กดได้เช็คดูได้แล้วครับ flat bar ทั้งหมด 175 กิโลกรัม gutter ตัวนี้ประมาณกิโลกรัมนะครับ เราสามารถที่จะทำเป็นคิวได้ไหม เราสามารถที่จะไปบอกเขาเป็นคิว เป็นลูกบาศก์เมตรได้เลยนะครับ กดนะครับ กด layer แล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับ ตัวที่ไป gutter นะครับ ไป gutter กดบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดบวกอีกครั้งหนึ่ง เราจะให้หน่วยเขาแสดงเป็นอะไรครับ เป็น M3 ใช่ไหมครับ เราใส่แค่นี้เขาด้วยครับว่า gutter นะครับ เป็นคอนกรีตนะฮะ เป็นปริมาณคอนกรีต EQ นะฮะ volume volume เนาะ volume เป็นคอนกรีตนะโอเค คอน CRTE คอนกรีตโอ้ภาษาอังกฤษเป๊ะเลย แล้วกดตั้งเข้าไป ลองอีกทีนะครับ กดคลิกหน้าแล้วก็กดให้เขารายงานนะครับ นี่ครับคอนกรีตนี่ gutter คอนกรีตจะมี 0.92 ทั้งหมดมีประมาณเกือบคิวนะครับ เราคิวเท่าไหร่เราก็สามารถที่เราทำเองเราก็จะไปดูนะครับผมว่าเท่าไหร่นะครับตัวนี้เราก็จะไปดูที่ตัวนี้เราจะไปดูที่ flat bar ลองเช็คดูนะครับว่าได้ไหมเรากดที่ area ครับ area เขาเป็นอะไรเป็นตารางเมตรเป็นตารางเมตรในการทาสีนะครับ painting flat bar flat เปลี่ยนลองดูนะครับ ไม่เสียหายครับ flat bar paint นะครับกดคลิกนะครับ กดคลิกแล้วก็กดเป๊ะเนี่ย flat bar painting นะครับ ทั้งหมดต้องทาสีประมาณ7ตารางเมตรนะครับ เราสามารถที่จะตัวนี้นะครับ ตัวเห็นไหมครับ ตัวที่เราคิดเนี่ย ความสามารถของโปรแกรมถามว่าสุดยอดไหมสุดยอดครับ แต่ว่าเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับ ลองทำเยอะๆ หลาย ๆ อย่างแล้วมาลองให้เขาแตกตัว cost report หรือ detail report หรือจะเป็น component เนี่ยมันมีการผิดเพี้ยนอยู่บ้างนะครับ ผมแนะนำให้ปิดนะครับ ปิดแล้วคิดทีละตัวนะครับปิดแล้วก็ปิดแล้วก็คิดทีละอย่างนะครับ คลิกครอบทั้งหมดโอกาสผิดพลาดมีครับผมลองแล้วครับ ผมลองแล้ว จากประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์อันที่เคยทำมานะครับที่เคยทำมาตัวนี้เราก็ได้รับหน้าตัดเหล็กได้ถอดปริมาณเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็สามารถที่จะไป Export เป็นอะไรเป็นตัวเป็นใส่ราคาได้ไหมมันใส่ราคาได้อยู่แล้วครับ อันนี้เราจะมาดูที่เราใส่ราคาได้ไหมเราก็ใส่ราคาตัวนี้เป็น unit cost นี่กิโลกรัมละเท่าไหร่ครับเหล็กรูปพรรณตอนนี้กิโลกรัมประมาณ26 บาท26 บาท 26 บวกกับ 18 บาท ประมาณ 18 บาท 18 32 38 8 9 10 11 2 3ประมาณ 33 บาทนะครับ 43 บาท สี่ตัวหนึ่งประมาณผมคิดว่า 35 บาทแล้วกัน ตัวรวมค่าประกอบด้วยเนาะค่าประกอบค่าติดตั้ง 33 บาท ตัวสูญเสียประมาณเท่าไหร่สูญเสียประมาณแล้วแต่เราว่าเราจะคิด waste คิด loss เท่าไหร่นะครับ tax ประมาณเท่าไหร่ ผมไม่คิดนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็คือตัวนี้ทาสีตารางเมตรละประมาณเท่าไหร่ตารางเมตรละประมาณ 60 บาท ค่าสีประมาณ 70 บาท 60 50 60 เมตร 10 เมตร 120 บาท 120 บาท ต่อตารางเมตรแล้วลองกดดูนะฮะ กดดูเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถที่จะเช็คนะได้ตังค์มาเท่าไหร่ทั้งหมดมีค่าแรงค่าอะไรต่างๆ 6,900 บาทนะครับ เราก็สามารถขึ้นได้เลยหรือจะกด cost report ก็ได้นะครับ ทั้งหมดมีขึ้นมานี่นะครับมี flat bar เฉพาะงาน flat bar นะครับ มันจะขึ้นมาเห็นไหมครับ flat bar ทั้งหมดมีเท่าไหร่นะครับ มันจะขึ้นมานะครับผม นี่ แม้กระทั่งตัวไม้แบบเราก็สามารถคิดได้นะครับโอเคนะครับ เราสามารถทำงานได้นะครับ ลองไล่เรียงดูทีละ step step ที่ผมลงไปนะครับ แล้วก็จะได้รู้ว่าวิธีการสร้างวิธีการทำทำแบบไหนนะครับ และนำไปประยุกต์ใช้นะครับนำไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองนะครับ มันก็สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ ว่าเวลาทำงานเราสามารถที่จะมาปรับเข้ากับ บริษัทของตัวเองที่มีเป้าหมายหรือมี วิธีการทำงานวิธีการเพื่อนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ เวลาเราไปอยู่ที่ใหม่เราก็ต้องปรับอยู่เรื่อยๆนะครับ เวลาเพราะว่าแต่ละที่ วิธีการคิดไม่เหมือนกันครับ บางที่ก็เผื่อ 10% บางที่ก็เผื่อ 15%ก็แล้วแต่นะครับว่าต้องเผื่ออะไรบ้างนะครับ ผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆ ราคาแต่ละที่ มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ มีราคาแต่ละท้องที่แล้วแต่ภาคภูมิภาคต่างๆ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อาจจะเป็นค่าบวกในเรื่องของค่าขนส่งนะครับ ค่าขนส่งค่าเดินทางต่างๆ ที่ต้องค่าโสหุ้ยนะครับ ค่าโสหุ้ยในการ ประกอบกิจการนะครับ ผม เขาก็มีการบวกเพิ่มเข้ามานะฮะ โอเคนะครับ ลองปริมาณลองเช็คดูนะครับ ผมนี่เช็คได้เลยนี่เราก็สามารถที่จะไปคัตเตอร์วิ่งได้เลยนะครับนี่คัตเตอร์มีกี่ตัวนี่มีกี่ชิ้นเราสามารถที่จะตัวนี้เราทำเป็น component ไว้ใช่ไหมทำเป็น component ไว้ เราสามารถที่จะเป็น object นะครับเราก็ object เสร็จปุ๊บเราก็กดบวกนะครับ กดบวกเขาบอกว่านี่ไงอะไรต่างไม่สนใจกดโอเคไปนะครับ กดโอเคไปคัตเตอร์เรา ใส่หน่วย EA คือ 1 ชิ้นนะฮะ1ชิ้น EA ก็คือ 1 ชิ้นหมดแล้วก็สามารถที่จะ คลิกครอบให้เขานะครับ คลิกครอบให้เขาแล้วก็กด report ได้เลยนะครับปุ๊บ คัตเตอร์มีทั้งหมดเท่าไหร่5ชิ้นเนี่ยเห็นไหม5 EA ใช่ไหมฮะ5 EA ครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ